E 300อีกแล้วครับคันนี้ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูฮะ ตอนนี้สูบ2ขึ้นมาแล้วนะครับ เอาสตาร์ทดูเหยียบคันเร่งโอ้โหนี่เห็นไหมสูบอื่นยังไม่มีอะไรหยดเลย สูบนี้รั่วมาแล้วนะครับ จัดไปก็สำหรับ BlueTEC ไฮบริดนะครับตระกูล E 300ใครมีปัญหาแบบนี้นะครับ ไฟโชว์ต่างๆ พวกโค้ดแรงดัน โค้ดโทษหัวฉีด โทษไอ้นู่นไอ้นี่ต้นนี้โอ้โหกดไม่ขึ้นเลยครับผม นี่ฮะรั่วทั้งปลายรั่วทั้งต้นครับ แบบนี้ ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวถอดมาเช็คล้างให้ดูทั้ง4หัวแล้วเดี๋ยวเราดูว่าจะต้องซ่อมกี่หัวนะครับทั้งหลายแหละปัญหาออกจากหัวฉีดนะครับซะเยอะ อันนี้โค้ดแรงดันตกชัดเจนเลยตรงนี้แน่นอน E 300นะครับ BlueTEC Hybrid ตัวนี้สังเกตว่าน้ำมันไหลกลับเกินปริมาณน้ำมันการฉีดอีกแล้วถอดมาเช็คล้างนะครับถอดประกอบไอ้ที่ปลายรั่วซึมนะครับก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรา ยังไม่แน่ใจว่าทางช่างจะให้เปลี่ยนหรือเปล่าทำไมเขาใหม่จังวะ
ของเรา
เอานี่ปลายเราเหรอ
ไปเรา
อ๋อนี่ของเก่าเป็นแบบนี้นะครับรั่วไปหมดแล้วฮะ ครับหลังจากที่ซ่อมไปตอนนี้ไหลกลับโอ้โหนานมากแล้วนะครับยังไม่ขยับเลย เดี๋ยวดูนะฮะกดไปเอ้าใส่ไฟหน่อยสิน้อง ดูฮะดูฮะ เดี๋ยวไปลองดูในรถนะครับว่ารถจะหายหรือเปล่าตอนนี้เราต้องมาเคลียร์โค้ดเคลียร์อะไรอีกนะครับฝากด้วยฮะ ตอนแรกนะครับที่น้ำมันไหลกลับขึ้นแซงมานี่เลยนะครับอันนั้นคือมัน leak ออกมาแล้วก็ทำการซ่อมไหลกลับสังเกตด้วยนะครับไม่ใช่ดูแต่ปริมาณการฉีดจากซ่อมเสร็จนะครับก็ทดสอบอ่านข้อมูลต่างๆด้วย The Star นะครับก็อย่างค่าหัวฉีดนะครับก็ขึ้นตัวเขียวทั้งหมดก็โอเคดีแรงดันทุกอย่างขึ้นเขียวหมดนะครับจบแล้วครับ pressure ที่มันตก แบบนี้สวัสดีครับพบกับผมเตอร์ร้านหัวฉีด BKK ครับเดี๋ยวมาดู Mercedes-Benz คันนี้นะครับพบกับเจ้าของรถกันดีกว่าสวัสดีครับเส
สวัสดีครับ
ครับผมเส
ก็พอดีไปปฏิบัติภารกิจมาแล้วก็มาลองรถครับ
ครับ
ก็ขอบคุณมากครับ รถปกติตอนแรกวิ่งไม่ค่อยออกครับ เราก็คิดว่าเป็นเทอร์โบ เหมือนแบบเทอร์โบทำงานไม่เต็มที่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่พอมารู้จริงๆคือหัวฉีดครับ
ครับ ครับผม
หัวฉีดพอมันทำงานเต็มที่รถก็ไม่สะอึกครับ
ครับตอนนี้วิ่งมันไหม
วิ่งมันครับ ก็ขับโหมดสปอร์ตตลอดนะครับ
โหมดสปอร์ตสปอร์ตจนเปียกนะครับตอนนี้ฝนตก ก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเสด้วยนะครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ครับผมก็คันนี้นะฮะเราก็ทำการเช็คหัวฉีดนะครับก่อนอื่นเลยเห็นเลยแน่ๆครับข้างนอกรถ สูบที่2รั่วไหลกลับเยอะนะฮะแล้วก็มาดูปลายหัวฉีดรั่วซึมทำการเช็คล้างซ่อมนะครับซ่อมตามปกติแหละผมพูดกี่คลิปมันก็พูดประมาณนี้นะ เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าผลประกอบการมาออกมาแบบนี้เสเขามาทิ้งรถไว้นะประมาณช่วง บ่ายเนาะ
ครับ
แล้วก็ไปทำธุระกลับมาก็พอดีเลยตอนนี้
3 ชั่วโมงไม่เกิน
ครับประมาณนี้ฮะ ก็ขอบพระคุณเสมากนะครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ครับผมก็ไม่มีเพื่อนท่านใดนะครับที่ใช้รุ่นนี้แล้วก็ จะตรวจเช็คปัญหาระบบปัญหาของ Mercedes-Benz ก็มีบริการนะครับตรวจเช็คหรือว่าเช็คหัวฉีดซ่อมหัวฉีดนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ครับสวัสดีครับ